หากตรวจ ATK แล้วขึ้น 2 ขีดนะครับทำตามนี้นะครับ อันดับแรกถ้าหากว่าท่านไม่ได้มีอาการหนักมากเนี่ย ให้เข้าตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็คือเจอแจกจบ โดยเข้าไปติดต่อได้ที่โรงพยาบาลที่ท่านมีสิทธิ์อยู่ หรือจะไปติดต่อที่โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน แนะนำว่าให้โทรนัดหมายก่อนนะครับ แต่ในกรณีที่ท่านยืนยันว่าต้องการรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านหรือว่า Home Isolation เนี่ย ก็สแกน QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ แต่บางท่านลงทะเบียนแบบรักษาตัวเองที่บ้านหรือว่า HI Home Isolation ยังไม่มีการติดต่อกลับเข้ามาจากเจ้าหน้าที่ภายใน 6 ชั่วโมงนะครับ แนะนำให้ท่านไปโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านนะครับ หรือว่าโรงพยาบาลที่ท่านมีสิทธิ์ จากนั้นนะครับให้รับประทานยาตามอาการอย่างเช่น ยาลดไข้ ลดน้ำมูก ยาแก้ไอ แก้เจ็บคอ แล้วก็ดื่มน้ำมากๆครับสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 นะครับ ก็คือผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีโรคประจำตัวใน 7 กลุ่มโรค และหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ 12 สัปดาห์ ที่ต้องการจะให้ประเมินอาการเข้าสู่ระบบการรักษาของสาธารณสุขนะครับ ติดต่อตามช่องทางนี้นะครับ ถ้าท่านอยู่ในกรุงเทพ แอดไลน์ที่ @BKK COVID-19 Connect นะครับ หรือว่าสแกน QR Code ที่กำลังขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ สำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ติดต่อได้ที่สาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ของท่าน หรือจะโทร 1330 ต่อ 14 ก็ได้ครับ